วันนี้ยายหลานสายกินก็จะมาทำอะไร เมนูปิ้งย่างอะไร
ไม่รู้
ทำหม่าล่าใช่ไหมคะ ไม่รู้ไม่ได้นะคะ
ก็ดูสิกระจกก็ไม่เข้า
ก็จะฉีกเลย
ทรงผมทรงอหย่างนี่
เอามาเดี๋ยวถือไว้ถือไว้เดี๋ยวยายตัดให้ หนูก็นั่นน่ะอุ้ยจะทำตาเหลือกปะนั้น เดี๋ยวสมาชิกเขาจะวิ่งหนี แฟนคลับจะวิ่งหนีหมด
เอาโอ้ความหลันมาลง สวัสดีค่ะหรือยังคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
ยัง
สวัสดีค่ะ
ยังต้องสวัสดีค่ะก่อนนะคะ ไปสลีปไปยัง
ต้องแกะก่อนนะคะ แกะเลย มันจะมีแกะ แกะ แกะ แกะค่ะ
เอาหัวก็หูแต่จะเป็นเจ้าของมันผู้สั่ง อืม
อุ้ยวันนี้คุณหลานขยันค่ะ
โอ้แม่
อันนี้อยากกินปิ้งย่างค่ะ
เสากับพี่ซ้อนนั่นล่ะ
หม่าล่า ปิ้งย่างหม่าล่านะคะ มีอันนี้
อืม
แล้วก็มีลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้น
ก็ลูกชิ้นเหมือนกันเลยค่ะ
เราก็ต้องไปบอกล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่พอกิน
ลูกชิ้นลูกชิ้น นี่เรามีลูกชิ้น แล้วก็มีฮอทดอก
อืม
เด็กๆจะชอบทานฮอทดอกนะคะ
ก็แม่นอีหลีล่ะบ่
ใช่ไหมคะ
เพิ่นบอกให้เฮ็ดจั่งซี้เนาะเราก็เฮ็ดตามคำสั่ง
แกะกองไว้ตรงนี้ อันนี้ไว้ใส่เผื่อเราเหลือ แล้วจะมีผงหม่าล่านะคะ ผงหม่าล่าที่จะมาใช้ปรุงนะคะ ผงหม่าล่านะคะ มี2รสนะคะ ใส่มากก็เผ็ดมาก ใส่น้อยก็เผ็ดน้อยนะคะ
โตบ่มันตาเหลียกตาท่วมอยู่ไปเบิ่ง
ถ้าเด็กๆทานเขาจะใส่เองเขาตามใจชอบของเขานะคะ ผงหม่าล่านะคะ เป็นผงหม่าล่าเป็นผงหม่าล่า
แม่ยังช่วยหน่อย
ค่ะกำลังมาช่วยค่ะดิฉันไปล้างมือเมื่อกี้ค่ะ
<laughs> ยายหลานสายกินนะคะ ยายหลานสายกินนะคะ อันนี้เห็นพี่ฟาร์มอยู่ตลาดด้วย พี่ฟาร์มกำลังนั่งกินข้าวอยู่
พี่ฟาร์มกินตลอดค่ะ
<laughs>
สายกินพี่ฟาร์มเป็นสายกินค่ะ เมื่อวานพี่ฟาร์มก็กินหมูกระทะ
หมูกระทะ
นี่แม่จะบอก วิธี ฉีกถ้าฉีกแบบนั้นไม่ได้ต้องทำอย่างนี้ เอาไม้ไปแช่น้ำก่อน
ทำไม
หื
ทำไมอ่ะ
มันถึงจะไม่ไหม้ไม้ น่าจะไม่มา บอนี่ ทำแบบนี้ดึงง่ายมาก
จวดเลยเห็นไหมไงคะ อย่างนี้ก็จวดง่ายค่ะ อย่างนี้ก็จวดง่ายค่ะ ก็ฉีกแบบนี้เลยค่ะ ทำการฉีกแบบนี้ก็มุดออกมาเลยค่ะ มุดมาเลยค่ะ แม่ยังกินด้วยไหมถามแม่ยังให้ลูก
กินค่ะ
ชิมค่ะ ชิม
กินเลยค่ะ
ชิม
<laughs> กินเลยค่ะอย่าบอกว่าชิมค่ะเพราะชิมนี่ต้องไม้เดียวนะคะ
ไม้เดียวนะคะ
ค่ะนะคะใช่ไหม ถ้าชิมต้องไม้เดียวนะคะแต่อันนี้กินเลยค่ะ
กินเลยค่ะ หนูไปเอาตักน้ำมา
อย่างอร่อยเลยค่ะฮอทดอกอย่างอร่อยเลยค่ะ
ฝนกำลังจะมา
อ้าวป้าป๋ากินวันนี้นะคะป้าป๋า
ฝอย
ขอ <laughs> มาน้องมาที่นี่ เอาไม้ไปล้างก่อนไม่ไหม้ใช่ไหม
ใช่ เอาไม้แช่น้ำไว้
ใช่ไหมน้องแยมคะไปจัดไม้แช่น้ำให้น้องแยมก่อน นี่โหลน้องแยมเนี่ยโหลน้องแยมเนี่ย
เอามา เอามาเร็ว
เอาละซ้ำนั่นละลูกมา แช่ให้มันน้อยๆให้มันพอนั่นลูก แกะหมดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ฮอทดอกเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ ลูกชิ้นด้วยนะคะเอาไม้ลงแช่ใช่ไหมลูก
ทำไม
เพราะแม่เยี่ยมบอกว่ามันจะไม้จะไม่ไหม้ ถ้าเราไม่แช่ไม้มันจะไหม้ไม้จะไหม้
แช่น้ำไว้
เราก็จะมาทำการใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ ลูกชิ้น
หมดแล้วเหรอ
รส ลูกชิ้นอร่อยนะคะลูกชิ้นเจ้านี้อร่อยมากเห็นไหมคะ เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ นี่ลูกชิ้นกับฮอทดอกค่ะ นี่ลูกชิ้นกับฮอทดอกนะคะเราจะมาทำการ
เสียบไม้
เสียบไม้กันค่ะ มาเลยค่ะ น้องจัดเสียบไม้เลยค่ะ จัดเสียบจัดเสียบ ช่วยกันค่ะช่วยกัน เอ้ยคุณหลานทำฮอทดอก คุณยายก็ทำลูกชิ้นค่ะ
แช่น้ำไว้ไม่ได้
ไม่ค่ะลงวางไว้นี่เลยค่ะข้างนี้เลยค่ะ โอ้ยมาแล้ว3ลูก น่ากินจัง นี่ค่ะน่ากินจังน้องแยมยก ฮอทดอกน้องแยมดิคะเอ้ย นั่นละ เอาอีกอันหนึ่งโอเลี้ยงไงคะ เขาสั่งโอเลี้ยงอีกอันหนึ่งตัว จ้านั่นเด้ตังว่างไงป้าป๋าอยู่อีนางอ้วนมันสั่งอ่ะ อีนางอ้วนมันสั่งมาที่หลัง โอ้ยป้าป๋าว่าอยากป้าป๋าไม่อยากได้เงินเหรอคะ
หนูว่าไม่พอ หนูว่าไม่พอแน่นอนเลย
ค่ะ พอก่อน มาทำไว้เลยค่ะ ไฟเราก็จะได้แล้วนะคะ ค่ะ วันๆไม่มีอะไรค่ะ หาแต่เรื่องกินค่ะ ใช่ไหม
อ้าว
วันๆไม่มีอะไรหาแต่เรื่องกินค่ะ กินเลยค่ะ แม่เอี้ยงกินเลยค่ะ
กินด้วย
ก็ดูหุ่นสิคะ ใช่ไหม ใช่ไหม หลานๆสายกิน ยายหลานสายกิน ต้องดูหุ่นยายสิคะ ใช่ไหม
อันนี้มันเป็นพริกหม่าล่า
ใช่ค่ะ ก็จะปิ้งหม่าล่ากินไงคะวันนี้ ก็จะทำหม่าล่าค่ะ หมาไม่ล่าเราก็ล่าเองค่ะ
หมาล่า
หรือไม่ก็เสือล่า
เสือล่า
เอา เห็นหน้าน้องหรือยัง ดู เห็นหน้าน้องยัง
หมูล่ามากกว่านะยาย
ฮะ
เอายาย
บอก เรื่องนี้ก็พี่เป้ไม่ผิด
ยายนี่ หมูล่า
จ้า
หมูล่า
เร็วๆ เร็วๆ รีบเสียบ ไฟจะได้แล้ว
อยู่บ้านไม่เคยเห็นหมาล่า ไม่เคยเห็นหมาล่าเลย เคยเห็นแต่อีล่า
<laughs> มีแต่อีล่ากับบักล่าดิ
อีล่ากับบักล่า
เสียบแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โชว์สิคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เอาตังค์เลยค่ะ นานา เก็บเอาเลยค่ะ สมบัติอ่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เอ้ย ทายผงหม่าล่าก่อนสิคะ มา เราก็จะได้ประมาณนี้กัน
สามลูกหรือสี่ลูก
เอาเลย ใส่จัดไป ใส่ไปเลยค่ะ อยากกินมากกินน้อยจัดเอาเลย เพื่อนอ่ะ เพื่อนอ่ะ โอ้ย ล่ำพร้อมเพื่อน ดูมือคุณยายบักใหญ่เลย
โอ้
เอิ้นยายนั่นว่า ยายที่กินแม่แยม มันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแม่นี่ ว่า ยายอ๋อยว่าอย่างเงี้ย มันก็เป็นจังซั่นเลยนะ
มันซิ่ง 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 มาเร็วๆ ยายหลานน่ะ ยายหลานน่ะ นั่นน่ะ ทำอ่ะ เอามือนึงจับฮอทดอก มือนึงจับลูกชิ้นเลยค่ะ กินอลังการค่ะ วันนี้ อันนี้อลังการค่ะ อ้าว อื้อหือ เอา ยายหลานสายกิน อ้าว นั่น นั่นน่ะ ว่าน่ะ เฮ้ย ว่าน่ะ ไป จบคลิป